รือเปล่า
ให้น้องนิ
อ๋อที่บ้านนั่นเหรอ
อือหือ่
ใช แล
อืม้
วอุ้ย
ปิดโซฟาหรอผม
เกีย ว
อันนี้หนังสืออะไรนะ
คนรอบไผ่ด้วย
หนังสือภาษาอังกฤษค่ะ
หนังสือภาษา
ABC
น
อังกฤษี
่
เอามาให้ใครมาให้ดีตาหรือเปล่า
เยอะเลยให้น้องนิริตากับน้องโตเกียวค่ะเยอะเลย
โอ้โห อ่านออกไหมเนี่ย
อ่านออกไหมเอ่ย
เนี่ยไม่เหนียว
โตเกียวนั่นแหละอ่านออกหรือเปล่าเนี่ย
นี่เลย
ฟ้าหลายแห้ง
เฮ้ย
เยอะมากนะ
แล้วส่งมา
แบน
คะ
จากภาคใต้ด้วยนี่
แบนแบนอันแบบกดมีเสียงเหมือน
ชุมพ รส่งมาแต่ชุมพรนะคะ
เออ
สติกเกอร์ก็มี
สติกเกอร์รถก็มีอันนี้ของโตเกีย
โตเกียว บุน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 
ว
อันนี้น่าจะเป็นวาดภาพเนี่ย
บุนบุนบุนบุ
ใช่แต่ว่าอัน
ทาสี
น
เนี้ยจะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษแล้ว
แกะเลยแกะเลย
ฟังได้ด้วยอันนี้
อันนี้คือรสอะไรโตเกียวดูก่อน FC ซื้อมาให้เนี่ยรสอะไรนะ
แกะได้ไหม
อันนี้อะไรระบายสีบนเพื่อกด
ระวัง กดแล้วไม่เสียง
อันนี้กดแล้วมันจะมีเสียงเออ
คือทานเป็นยังบนเนี่ย
นิตาดีใจเย้ย
ต้องซื้อทางอะไรเลย
เยอะเลย
เรียนภาษาอังกฤษ
คือทานไผ่
นาริต
แล้ว
บจ้า
า
ผมไม่คาถามาให้เนี่ย
นี่เป็นหนังสือนี่ไงเปิดตรงนี้
เออโตเกียวแต่เห็นไหมรูปรถโตเกียว
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้
dog
ด็อก
เป็นฐานดี
dog สุนัขเนี่ยมันเป็นฐานมันต้องเปิด มันต้องเปิดตรงนี้ ตรงนี้
FC ส่งของมาให้ตั้งนานแล้วค่ะ
อันนี้เป็น
จากจังหวัดไหนนะ
ปากกาค่ะ
แต่โดดเราจะประกวดรุ่นข้าวเรา
อันนี้คืออะไรคะ สติกเกอร์ สติกเกอร์อันนี้ตัวนี้
มินเนี่ยนเหรอ
มินเนี่ยนตัวนี้ของนาริตะเหรอคะ นี่
เออหัวเราชอบใจ
เยอะเลยอุ้ยนาริตะเยอะเลยนี
เนี่ยตอนเย็นนี่กลับไปต้องไปหัดเขียน
่ นี่กับ ให้ย่านกสอนเขียนหนังสือนะสีนี้
อืม
ภาษาอังกฤษบอก
ภาษาอังกฤษนี่ย่านกต้อง
อ๋อกันยังไงแม่เห็นบ่นี่เออเป็นแบบเบสิกแม่
สอนเขียนอันสีเขียวนี่ไง green orange นี่ไงให้นาริตะเขียนตามอันนี้ปากกานะคะ อันนี้ของนาริตะ โอ้ยเกียวเล่นสติกเกอร์
ปาด
เว้ยอันนี้น่ารักจังเลยนาริตะเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นอะไร
ลุงอุ้ยก็สอนหลานหน่อยนะภาษาอังกฤษหน่อย
อะไรนี่นี่อุ้ยน่ารักจังเลยเป็นสมุดอุ้ยน่ารัก
โซลาร์น่า
เนี่ยลูก
อ๋อ
อืม
yellow
อ๋อมีเสียงด้วย
มีเสียงด้วย
อันนี้สีอะไร
นี่
อันนี้อยากรู้สีนี้ก็กดเลย
ใช่
เนี่ย
แล้วว้าสวยจังเลย
มันซื้ออย่างนี้ ไอ FC มันซื้ออย่างนี้
อันนี้ เนี่ย
ชื่ออะไรนะ
ที่
มีซื้อเพิ่นอยู่ด้วยล่ะ
นี
เยอะเ
เพิ่นส่ง
่
ลย
ภาพให้พ่อ
กัลยาณัฐวรพัฒน์วัชรกูล
ใช
เออ่
อันนี้จะเป็น
ให้น้องบิ๊กให้น้องนาริตะโตเกียวอ่านด้วยบล็อกบุ๊กเด็กคำศัพท์เด็ก
นี
แพง่เด้อเนี่ยซุ่มมันสิแพงนะ
ใช่ค่ะเยอะมากอันนี้เป็นศัพท์
หนังสือเพื่อเกี่ยวกับเด็กแพงเหมือน
อันนี้ A B C อันนี้อะไรคะนาริตะโอ้โห
แพง
โตเกียว
เอามาจากเมืองนอกแล้วนี่มันไม่ได้ของ
โตเกียวให้เออในกระทายัดทา
มันเป็นของ
แม่
ดอลลาร์
วันนี้นั่งเล่นอยู่คนเดียวไหมตอนนี้
หูหลาย
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
มาบุล่ะ
โตเกียวรู้ความมาพ่อแก่ไหม
ห้าอันนี้อะไรคะ
แก่ไหมแก่ไหมครับแก่ไหมครับ
นี่ อันนี้อะไรคะ
ครับผม
strawberry yeah
ลูกใคร
อันนี้อะไรคะ
เอาออกเอาออก
อันนี้ใครเนี่ยเกียว
umbrella
ฮัลโหล เอาบอลหน่อยเอาไหมเนี่ย
ล่ม
แกไปหาพ่อ
เอาไหม อันนี้ใคร
อันนี้หนังสือ
อะไรนะ
แกไปแล้วบ้านนี้
ว่ายังเป็นสูตรคูณอันนี้เป็นสูตรคูณอ่ะ เยอะเลยค่ะ เยอะมาก
เอาไว้อ่านสอนแต่ว่าเป็นเดือนแล้วหลายเดือนแล้วค่ะที่ FC
หลายเดือนแล้วเพราะว่า
หลายเดือนแล้ว
น้องไม่ได้มาสักทีก็เลยถือโอกาสนาริตะกับโตเกียวมาพอดีค่ะ
ประเทศแปลให้
หนังสือเกี่ยวกับเด็กนะคะ
ฟินขับบ่แปลอยู่บ้านนะลูกเด้อ ไอ้แปลอยู่บ้านเราเนี่ย
อันนี้เป็นหนังสือ อันนี้เป็นสูตรคูณ
แปะบ้านมา
ไม่เคยบ้านอ๋อบ้านเราที่นอนเมื่อคืนนี่เหรอ
บ้านเรานั่นแหละ
เต็มบ้านมาดิ
ไอ้ว่าชั่วคราวเหรอ
บ้านชั่วคราว ชั่วคราวค้างคืน
อันนี้มินเนี่ยน
ขอบคุณด้วยนะครับ FC ระวังตัวบาดแล้วนะ ขอบคุณ FC ด้วยนะครับที่ส่งสินค้ามาแล้วก็เป็นหนังสือเป็นอะไรมาให้เยอะแยะมากมายหมดเลยนะครับเดี๋ยวคืนนี้น้องก็ไปเล่นกิจกรรม
เยอะเลย
โตเกียวเกียวเลย
นะครับขอบคุณนะครับจุ๊บจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจุ๊บ
อุ๊ยอ๋อนี่ไงมันเป็นศัพท์มันก็จะอ่านให้ฟัง
เกียวขอบคุณครับก่อนเร็ว ขอบคุณครับหน่อยเร็ว
อันนี้สำหรับแบบว่าลืมอ่านแล้วนี่
โตเกียว ขอบคุณครับขอบคุณคร
ก็เก็บไว้นะคะอ่านัได้
บขอบคุณครับอุ้ยคือเฮ็ดเป็นวะ
ต้องอ่านนะ